สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัณห์ วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ปลาช่อนแป๊ะซะ แต้มจนในตำนานนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับเพื่อนๆครับ
วันนี้เราอยู่กันในแอปของ อ่า World Wide Web นะครับของ พี โอ เค นะครับ ก็ช่างยัณห์นะครับ วันนี้เป็นสี สีดำนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนคู่ต่อสู้ก็นะครับคุณ ลอนนี่นะครับ เป็นสี ขาวนะครับ ช่างยัณห์ก็สไตล์เดิมนะครับ เป็นม้ายงขวานะครับ คุณลอนนี่ก็ดูแล้วนะครับ สีขาวนะครับคุณลอนนี่นะครับเพื่อนๆนะ เป็น ม้าเทียมนะครับ ช่างยัณห์ก็เปิดรูปทรงของม้าขวานะครับ ตามที่เราเล่นอยู่ ตามที่เราถนัด ก็ว่ากันไปนะครับ ตามเนื้อผ้านะครับเพื่อนๆนะฮะ คุณลอนนี่เขาแทงมานะครับ โคนก็ต้องกลับนะครับ อยู่ไม่ได้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ของเราหรือด้านขวามือของ คุณลอนนี่นะครับ ก็เป็นเบี้ยสูงไปนะครับ ผมก็ไปไม่ได้นะครับ แต่นี้ผมเอาเรือมาลองหลัง ขุนนะครับ แล้วก็เพื่อจะมาโจมตีด้านซ้าย ด้านซ้ายมือของเขานะครับ ของสีขาวนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็พยายามดิฟขุนเอาไปหลบที่ปลอดภัยนะครับ เราจะได้โจมตีหรือเราจะได้เล่นกันที่ตรงกลางกระดานนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต่นี้ผมปูเป็นปีกอินทรีมาเขากินตัดนะครับ ก็ตำแหน่งตรงนี้ก็มันจะได้เปรียได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับเพื่อนๆนะเขาแทงเม็ดนะครับ ก็กลับนะครับ กลับเขาแทงนะฮะหวังระเบิดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะผมก็ ลองเอาโคนขึ้นมารับดูซิ เขาแทงโคนอีกแล้วนะครับ โอ้โหก็ได้สูงสองข้างเลยครับเพื่อนๆนะฮะ เราจะเล่นกันได้ไหมเนี่ยวันนี้นะครับ เล่นกันโจมตีกันตรงกลางอย่างเดียวเลยนะฮะ ผมช่างยัณห์ก็ตอนนี้ต้องขยับม้านะครับ แปรขบวนเป็นม้าเทียมบ้างนะครับ นะ คุณลอนนี่ก็ขยับขยายม้านะครับ ผมเห็นแล้วนะ ผมก็ ระเบิดตรง center เลยครับ แทงเม็ดนะครับเขาหนีเม็ดนะหนีเม็ดผมก็ โขนเสริมนะครับ แต้มนี้เขาตีลุกต่อม้านะครับ ผมก็เห็นว่าโอ้ม้านะฮะ มันหมากมันตันนี่เราต้องกินม้านะครับก็โคนกินเข้าไปนะครับ เขาก็เอาเบี้ยกินเข้าเข้าไปนะครับ เบี้ยเขาก็ซ้อนนะครับ ตรงนี้ผมก็ขยับขยายนะครับ ใช้โคนขึ้นมานะครับ เขาก็พยายามจะซ้อนเรือไหมฮะเนี่ย พยายามจะซ้อนเรือนะครับแต่เราไม่รู้เขาจะซ้อนตำแหน่งไหนนะครับ ผมดูแล้วนะฮะด้านขวามือของคุณรอนนี่นะครับ เบี้ยผมมันมันไม่มีตัวกันผมก็จะออกไปโจมตีด้านนี้บ้าง แต่นี้เขาก็ขยับเรือนะครับ นะผมก็เดาใจเขาไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่าเขาจะไปแต้มไหน ผมก็ขยับเรือใช่ไหมมาเพื่อ จะระเบิดเบี้ยออกว่าง่ายๆนะครับจะได้ ต่อสู้กันได้ นะแทงเบี้ยขึ้นไปเลยครับ เขาก็ใช้เรือมากดนะฮะแต่เรือเขาอยู่คนละคลองกันนะครับแต่นี้ผมก็ นะฮะ ดูแล้วก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับ นะ เขากินเรือแล้วก็มีตัวผูกนะก็ใช้ม้ากินนะครับ นะ ก็ยังเป็นหมากที่เท่าๆกันนะครับก็คือเป็นม้ากับโคนนะ แต่นี้เขาใช้โคนกินขึ้นมานะครับ ผมเห็นว่า โคนมันไม่ค่อยดีนะก็ต่อโคนเลย นะ โคนตรงกลางไม่กินนะต่อตรงริมหวังกินสองนะแต้มนี้เขาก็ ใช้โคนกินนะฮะเขาก็คิดว่าผมจะ ใช้เบี้ยกินแต่ผมไม่ใช้เบี้ยกินนะครับถ้าใช้เบี้ยกินมันอันตรายนะครับเพื่อนๆนะเขาใช้ม้ามาจับเรือก็ กินเบี้ยฟรีไปเลยนะครับ แต้มนี้เขาน่าจะพลาดนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ได้เปรียบนิดหน่อยแล้วนะครับ เขาก็กินเรือนะฮะ ผมก็ ใช้ขุนกิน ขยับขุนนะครับ แต่ตรงนี้ก็พยายามนะผมพยายามหมุนหาหาตัวเดินหาตำแหน่งของตัวหมากนะครับ เขาต่อเรืออีกแล้วนะครับ อือหือต่อเรือมันก็เสมอง่ายง่ายง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะผมก็เลยไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า ก็หนีนะครับ เผยไปกินด้านขวามือ นะฮะเขาก็ไม่ให้ไปอีกนะครับก็เสริมม้า ขึ้นมานะครับ เขาก็ขยับม้ามานะมาป้องกันเรานะครับ ผมก็เห็นขุนมันอยู่ด้านล่างนะมันต่ำเกินไปนะไม่ได้ใช้ก็ขึ้นมาด้านบน โอ้โหแต้มนี้เขาจับเม็ดนะครับ เม็ดไม่มีตัวผูกก็ต้องหนีหนีไปนะครับ โอ้โห เขาได้จังหวะทีเดินแล้วมีตีลุกกิน ม้าด้วยนะครับ แต้มนี้ผมก็กินเบี้ยไปก่อนนะครับม้าเรามีเรือผูกอยู่นะครับ เขากินนะครับ เราก็ใช้เรือกลับไปกิน โอ้ใช้ม้าย่ำขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เราก็เริ่มได้เป็นต่อเขานิดๆนะฮะนิดๆแต่ก็ยังยังไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ก็เดินม้ามันได้สวยงามนะฮะ การ การขุนขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ผมก็ปูเบี้ยคู่ไป นะครับเขาขยับขุนเป็นทีทีนึงนะครับ เรือผมเดินยากนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้ เขาขยับขุนนะครับ ผมก็เสริมเม็ดนะฮะ ก็ได้ทีนะได้ทีจังหวะนะครับมันมีจังหวะตีลูกคาดอ๋อม้าเราผูกอยู่นะครับ ก็แทงเรือไปก่อนเลย นะครับ เขาก็ย่อเรือนะฮะ ไล่เรือครับ ก็ตีลูกนะครับ ก็ตีลูกอีกไหมตีลูกอีกก็กินกินม้านะครับ เขาก็หยับม้าหนีนะฮะมาจับเบี้ย เราก็กันไม่ให้ออกเลย โอ้โหเขาใช้ม้ามาจับเม็ดเรือก็จับเม็ดด้วยนะฮะ ก็เสริมขุนเข้าไปนะครับ นะฮะ ขุนเข้าไป เขาใช้เม็ดขึ้นมานะ เขา มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเนี่ยนะผมก็เดินยากนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้นะครับผม ตัดสินใจลอยเม็ดนะครับเพราะว่า ลอยแล้วเนี่ยผมจะใช้ม้ามาตำแหน่งตรงนี้นะครับเรามาจับเม็ดแล้วก็จับเบี้ยคว่ำเขาได้ด้วยนะครับ นะ ว่าก็ไปเลยนะครับเพราะว่าเรือนี่มัน คุ้มเม็ดอยู่แล้วนะครับไม่งั้นจะเราเราจะลำบาก นะครับ จะได้เอาเบี้ยอีกตัวมาหงายได้ ตำแหน่งนี้เขาก็ใช้เม็ดขึ้นมาตาเดิมนะครับ ผมก็กินนะครับ นะ กินเบี้ยไปก่อนนะครับ อ่ะเขาก็จะมาจับเบี้ยเรานะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็เอาขุนขึ้นไปนะฮะไฟเลยนะครับ คุณลอนนี่ก็กินเบี้ยนะครับ ถ้าผมกินเบี้ยเขาก็ใช้ม้า กินลุกโอ้โหวุ่นวายนะฮะ ไอ้กินเม็ดผมก็ยังนะยังไม่กินนะโดดม้าไปก่อนนะครับ เขาก็มาต่อนะครับเพื่อนๆนะฮะ ต่อแต้มนี้นะครับก็กินแล้วครับ เขาก็ใช้เรือกินนะฮะผมก็กินนะครับ เขาก็หาแต้มเสมอนะฮะ เขามีสองเบี้ยแต่เรามีอีกสองอีกสองตัวก็ได้เปรียบสองตัวนะครับ ก็ยังพอมีหาเหมือได้นะครับเขาถ้าเดินดีๆนะครับเพื่อนๆแต้มนี้ผมก็พยายามนะขึ้นมาหาขุนเขานะครับ เขาเอาขุนมาติดเบี้ยความเรานะครับผมก็ต้องม้าไปผูกนะครับแต้มนี้นะฮะ เขาจะไปยังไงนะฮะเขาใช้ม้ามานะครับ ผมก็พยายามนะเดี๋ยวเดินเบี้ยนะไปหงาย ก็เดินมาจับกินสองนะครับ ผมใช้เม็ดมาไม่ทันแล้วนะครับ นะ เดินไม่กลับไปไม่ทันนะเขาคงกินนะกินแล้วก็ต้องกินแล้วครับ นะ เขากินม้าไปนะครับ ก็ เบี้ยซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นของเราของของเขาก็ขวามือนะครับ ไม่รู้จะจะเล่นแบบเขาเรียกอะไรอะ แต้มหมูสู้มีดหรือเปล่าแบบนี้นะครับ ถ้าแต้มอย่างนี้นะเพื่อนๆครับมันชนะได้แต่ก็ ลำบากหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าหมูสู้มีดนะครับ นะ แต่ว่า มันต้องอยู่ที่คนเดินด้วยนะคู่ต่อสู้ว่าเขา เขาเขาจะแก้ยังไงเขาจะเดินทำทียังไงนะครับ แต่นี้ก็หงายไปแล้วนะฮะ เขาก็ มีหน้าที่นับนะครับ ผมก็มีหน้าที่ไล่นะครับตอนนี้นะครับ เขาไม่นับนะฮะเขาไม่นับก็ก็บีบไปนะครับ ก็ลุกเข้าไปนะครับ ตำแหน่งนี้นะเบี้ยความเขาไม่ดีนะครับขุนนะฮะ ผมขยับเป็นทีนะแล้วก็เบี้ยเขาเสียแล้วครับเขาโยนให้กินแล้วนะครับ ก็กินไปนะครับเพื่อนๆเอานะครับ ก็นับหกสิบสี่ไปครับ ก็พยายามต้อนนะครับ มันเบี้ยสามตัวนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้ นะครับมุมไหนก็ได้นะครับ แต่เราก็ต้องดูมุมให้ดีนะว่าเป็นมุม มุมเบี้ยตัวเดียวหรือเบี้ยสองตัวนะครับ ถ้าเบี้ยหงายหมดแล้วเนี่ยมีเพื่อนๆนะฮะ ให้ผมบอกว่าการจะนับนับยังไงนะครับ ก็ถ้าเบี้ยหงายหมดนะฮะไม่มีตัวคว่ำ นะนะ ของคู่ต่อสู้ที่อยู่นะครับของเขาอยู่ขุนตัวเดียวแล้วกัน นะครับก็นับหกสิบสี่นะครับก็นับตัวทั้งหมด นะครับ ว่าทั้งหมดบนกระดานมีกี่ตัว ก็นับอย่างโคนขาวหนึ่งโคนเออขุนขุนขาวหนึ่งเม็ดสองสาม สี่ห้าก็นับหกเลยครับตอนนี้ก็นับ นับไปเรื่อยๆนะครับจนครบหกสิบสี่ แต้มตรงนี้เขาก็มา เข้ามุมนะ น่าจะเป็นมุมซ้ายมือนะครับ เวลาไล่เราก็ดูนะฮะว่าเราเราจะไล่เขาเป็นในรูปไหน นะครับเบี้ยซ้ายมือนะครับก็จะตรงเบี้ยตัวนี้ตัวเดียวนะครับส่วนอีกสองตัวจะเป็นเบี้ยผูกนะครับ นะ แต้มตรงนี้ก็เขาเรียกว่าโดยปกติเนี่ยเบี้ยสามตัวตรงนี้ก็จะไล่เป็นปลาดุกยักษ์เงี้ยงนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองแต้มใหม่นะครับ มาลองไล่แบบใหม่นะครับเป็น เขาเรียกอะไรอะ วิชาใหม่ของพี่ฟานนะพี่ฟานเขาเอามาลงให้ดูนะครับผมก็เลยมาหัดลองไล่ดูนะครับนะ ก็เราจะจำได้ไหมนะครับ ของพี่ฟานที่พี่ฟานเขาบอกว่าเป็น ปลาช่อนแปะซะ <laughs> ลูกปลาช่อนแปะซะนะครับ ลูกปลาช่อนแปะซะก็นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเราต้องให้ขุนเขาหนีเข้าไปด้านด้านในนะครับนะเราก็ต้องทำทีนะครับทำทีก่อนนะครับพยายามสังเกตให้ดีนะครับเขาจะออกด้านนอกนี่ตอนนี้เราแก้ทีนะครับเพื่อนๆนะเราแก้ที นะ เราเดินตำแหน่งนี้นะครับ นะฮะเขาเข้าไปนะครับนะเราก็แก้ทีเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเขาออกมา ก็ลุกนะครับ แล้วก็เดินออกมาข้างนอกก็ลุกจนนะฮะข้างในก็ลุกจนนะครับ ก็ ลุกจนสวยงามครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฟานนะครับ ที่นำรูปปลาช่อนแป๊ะซะมาให้เราชมนะครับ แล้วก็วันนี้ช่างยัณห์ก็ได้ ไล่รูปปลาช่อนแป๊ะซะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ คลิปของช่างยัณห์นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยัณห์ด้วยนะครับ วันนี้ช่างยัณห์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย